สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ตุนก็อยู่ที่ย่านออฟฟิศ area นะคะ วันนี้เนี่ยตุนก็มาทำธุระแถวนี้เนาะ แล้วก็เลยแวะกินข้าวกัน ช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงพักกลางวัน ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงกว่าแล้ว ก็จะเป็นช่วงพักกลางวันของออฟฟิศนะคะ ก็วันนี้ก็จะเห็นคนเยอะมาก แล้วตอนนี้เดี๋ยวแวะกินข้าวก่อน เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศว่าเป็นยังไงเนาะ อิ่มแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ ตอนนี้ตุนก็อยู่ย่านออฟฟิศอย่างที่บอกไปนะคะ ก็ เดี๋ยวพาทุกคนไปเห็นบรรยากาศเนาะว่าจะเหมือนที่ไทยไหม เดี๋ยวตูนพาไปดูเลยนะคะ ตรงเนี้ยก็จะเป็นออฟฟิศหมดเลยนะคะที่ตูนอยู่ก็คือเรียกว่า Tanjong Pagar นะคะ ก็จะมีออฟฟิศเนี่ยเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีร้านอาหารดังๆ ร้านอาหารอร่อยๆเยอะเหมือนกันแถวนี้ พูดถึงสิงคโปร์เขาก็เริ่มกลับมาแบบสถานการณ์เริ่ม กลับมาปกติ ที่ไม่ปกติซะทีเดียว คือ อย่างเช่นอะพนักงานออฟฟิศใช่ไหมคะ ก็ตอนนี้เขาก็ให้พนักงานออฟฟิศสามารถกลับมาทำงานได้แล้วเป็น 50% แล้วนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็คือทุกคน work from home มันยาวนานมาก อย่างเช่นวิกเตอร์เนี่ย work from home มาเกือบจะ 2 ปีแล้ว ก็เนี่ยเดี๋ยวก็จะได้กลับมาทำงานที่ออฟฟิศแล้ว ก็ไม่รู้เนอะสถานการณ์จะเป็นยังไง แต่ก็หวังให้สถานการณ์กลับมาปกติโดยเร็วไว ขอให้ไอ้เจ้าไวรัสอะไรเนี่ยหมดไปสักทีหรือกลายเป็นโรคธรรมดาเนาะ เพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็อยากจะใช้ชีวิตปกติกันแล้ว หรือไม่ก็คงจะเป็น new normal อย่างที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้แต่ขอให้มันดีขึ้นแหละ อันนี้ก็จะเป็นภาพแล้วก็บอกเรื่องราวสมัยก่อนนะคะ เรือสมัยก่อนเขาก็รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้เนอะต่างจากบ้านเราเหมือนกันนะ <laughs> บ้านเราจะออกแนวแบบว่า ปลายแหลมกว่านี้เนอะปลายอันนี้จะแบบทื่อๆอะไรเงี้ย นี่นะคะ นี่ก็ ภาพสมัยก่อน โหอย่างกับ feel เหมือนแบบแม่น้ำเจ้าพระยาบ้านเราเลยอะ
Last time when I worked nearby, here is the office area, and a lot of people will come here to eat lunch.
ตรงนี้ก็คือจะเป็นแหล่งของ Office Area ใช่ไหมคะ ก็จะมีร้านอาหารอร่อยๆเยอะเลยนะ ซึ่งถ้าประเทศเปิดมาเป็นปกติเมื่อไหร่แล้วมีนักท่องเที่ยวมากันได้แล้วนะคะ แนะนำเลยถนนเส้นนี้คือ อาหารอร่อยๆเพียบ นะ ลองมากัน ครั้งก่อนเนี่ยเคยเป็นโรงแรมเอ้ยเขาเรียกนะ เป็นโรงพยาบาล อ๋อ แต่ตอนนี้มาเป็นร้านอาหารแล้วเจ๋งไหม อันนี้คือสิงคโปร์ Musical Box Museum นะคะ อ๋อมี Museum Cafe ด้วย มา feel เหมือนวัดเลยอะแต่คือเป็น museum นะทุกคน แต่ว่าข้างๆเนี่ยของจริงก็คือวัดแน่นอนค่ะ คือด้านในตรงเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะเขาไม่อนุญาตให้เราถ่ายนะคะ เราก็เลยเก็บภาพมาได้นิดเดียวเท่านั้น แต่ว่าเขาอ่ะจะอนุญาตให้ถ่ายด้านนอกได้ ด้านนอก ด้านรอบๆของวัดนะคะ ตอนนี้ก็ไหว้ พระเสร็จแล้วนะคะ ก็มานั่งแวะหาอะไรดื่มก่อน เพราะว่าอากาศเริ่มร้อนแล้ว แล้วก็วัดเนี่ยจะอยู่ด้านหลังตูนตรงนี้ นี่แหละค่ะ ก็ไหว้เสร็จแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้ด้านในอ่ะเขาไม่ให้ถ่าย คือเขาให้ถ่ายแค่บางส่วน และบางส่วนด้านในเขาไม่ให้ถ่าย ก็เลยเก็บภาพ อาจจะเก็บภาพมาให้ทุกคนได้ดูนิด ได้แค่ได้ไม่เยอะเนอะ ก็ ถือว่าเป็นการไหว้พระในช่วงต้นปีนะคะ ก็เสริมดวงขอให้แบบชีวิตเฮงๆ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนั่นแหละ ร้อนมาก โอ้ ตอนนี้ก็คือ มืดมากเลยอ่ะ คือฝนเตรียมจะมาแน่นอน ดูสิ ครึ้มมาก ตอนนี้ก็ฝนก็ทำท่าจะตกแล้วนะคะ เราก็ต้องรีบหนีฝนกันก่อน แต่เนี่ยทุกคนเห็นไหมด้านข้างๆตูนเนี่ยก็จะเป็นตึก ที่เป็นเหมือน สไตล์ของสิงคโปร์เขานะคะ คนที่มาเที่ยวก็จะรู้นะว่านี่ก็ เป็นเหมือน traditional ใช่ไหมที่รัก
อืม
สไตล์ที่เขายังคงรูปแบบของแบบ สิงคโปร์เอาไว้ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันเนอะ แล้วตอนนี้ก็ฝนตกแล้วด้วย ก็นี่แหละค่ะ วันนี้ก็ได้มาทำธุระ แล้วก็ได้พาทุกคนมาเห็นในเขตออฟฟิศ area ในสิงคโปร์นะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปไหว้พระด้วย เพราะว่าเป็นปีใหม่เนาะ ก็ได้ทำบุญ และนี่ก็ฝนตกเริ่มจะหนักแล้ว แล้วก็ได้เค้กกลับบ้านแล้วค่ะ ส่วนวันนี้ตุนก็ ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ก็พาทุกคน มาเที่ยวชมสิงคโปร์ในอีกแบบหนึ่งเนาะ ตอนนี้เราก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วต้องแบกเค้กกลับบ้านก่อน เพราะฉะนั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ